สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ เอาเฮาเห็นบรรยากาศจั่งซี้เอายกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยแม่นอิหยังน้อ FC คือมาท่าหลายแท้อยู่หน้าเต็นท์น้องฮักแพงพี่น้อง บรรยากาศเต็นท์น้องฮักแพงป๊าด
อุ้ยน้อง
เฮ้ยนี่เด้นี่เด้เห็นน้องฮักแพงแล้วนี่
ซื้อเค้กมาหรือเปล่าลูก
มาโทช่องใดเป็นช่องใดแน่นี่พี่น้อง
หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าใดเกาะ
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีไป
อ่ะถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
หนูเป็นผู้หญิงบ่ลูก
หนูมาแตะบ้านใด
เจริญนี่แหละค่ะ
นาเจริญบ้านนี้เลยแม่นบ่ค่ะมื้อนี้แสดงอยู่นาเจริญเอ้อสวัสดีค่ะอุ้ยตาฮักแท้ FC มีแต่ผู้ตาฮัก
ไปเจอเพิ่นหนาห้านเพิ่นมาปูสาดอีกแล้ว
คือเป็นกินตูตูวะ
นาเจริญเดชอุดมเด้มื้อนี้
เพราะปูสาดแต่บ่ายสองนั่นนี่
เป็นกินตูตูไม่อย่างนี่
จังหวัดอุบลราชธานี
มีความใฝ่ฝันอยากจะจ้างสาวน้อยด้วยถ้ามีเงิน
บักทุเรียนเด้บักทุเรียน
เดียวว่
รักมาก
ถ้ามี
า
รักชอบพี่
เงิน
น่ารัก
แล้วพูดดีมาก
ถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม
ไม่บอก
นั่น แน่แน่
ไม่แต่คือแต่เขาชอบพี่ฮักแพง
ก็
ไม่เต้นดอก
ก็ ก็นี่ทัน
สาวสองบ่ลูก
แห่บ่เสื้อลูก
สอนพี่เต้นได้ไหม
เดี๋ยวสิถามเบิ่งมาแล้วเดี๋ยวสิจงไว้ สิจื้ออะไรบ่เนี่ย
และความน้อยดอกของอะไรซื้อเป็นผู้หญิง
นั่นแหละ
อันนี้เหมือนผู้หญิงกว่าผู้หญิงอีกนะ
แต่งกันแล้ว
เออ จริง
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันมาอ่ะแล้วถ่ายถ่ายแล้วลูกถ่ายไม่ต้องตื่นเต้นลูกไม่ต้องตื่นเต้น
จริง ตาฮักตาฮัก
หนูหรือเปล่าหนูตื่นเต้นน้องหรือเปล่า
อ่ะอ่ะกล้องอ่ะโทษกล้องหนูอยู่ไหนอะลูก
กล้องพวกหนูอยู่ไหนลูกไม่ถ่ายรูปเหรอคะ
มันตื่นอ่ะทุกเนี่ยได้หน่อยคือกระตื่น
เอาถ่ายรูปกับเอื้อยถ่ายรูปกับเอื้อยอ่ะใส่กล้องหนูอ่ะ เอามาให้
ก็หันหน้ามานี่ก็ได้มาหันหน้ามานี่ก็ได้หันมานี่ลูก
เออนั่น ใส่ละหันหันไปทางไหนแสงสว่างอยู่ทางไหน
อ่ะโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ สวยเนาะ
พี่จอน
สวยอะ
ป๊าดข่อยว่ามันเด็กน้อยผู้หญิงตอนแรกคันเจ้าบ่เว้าแหม
เอ้ยถ้าอ่อนเด้เนาะ
ข่อยสะออนหลาย
อ่ะให้กอดทีนึง
พี่ก็มีเรื่องจะบอก
ให้กอดทีนึง
พี่ก็มีเรื่องจะบอก ที่จริงอ่ะพี่ก็เป็นสาวสอง
สองยังค่ะ
สองแปด
เอ้ยหูจักสองแปดพร้อม
ไอสอนพูดคำนี้
ให้กอดทีนึงให้กอดทีนึงเอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่มาถ่ายรูปมา
คือหู
น่ารักหนึ่งสองสาม
ยิงโมเมนต์เหรอ
น้องเป็นผู้หญิงบ่แม่นบอกว่าซั่นแม่แหม่มว่า
น้องเป็นสาวสอง
แม่แหม่มเบิ่งบ่ออก
ผู้หญิงอะไร
เหมือน
อันนู้นก็เป็นผู้หญิงนะแม่
หนู
ไปแล้วอ่ะ
แต่หนูอะยอมรับว่าหนูเป็นสาวสอง
นี่เดี๋ยวลูกไม่จอนนี่แหละไปหาแม่มาลูก
ว้าย
เออว่าเป็นเสร็จไม่อยู่น้ำกันละแต่
เฮ้ย สวยก็ข่อยคุณเนาะ
เอ๊ะแต่พี่จอนก็ยังยอมแพ้เอา
ละมุนมาก
โบแม
สวยเนอะ
ตัวเท่ากันเลย
โอ้ย
คนมีความใฝ่ฝัน
เบิ่งเอานี่
โอ้ย
ผู้บนนี่เพิ่นกินจังสี่บอกคือเพิ่นน้อยกระดอกกระเดียดจังเด
ก็ผู้หญิงเด้นี่ผู้หญิงเด้นี่
โอ้ยเขาเป็นชุมชน โอ้ยเนี่ย
สี่สิบสี่ปีแล้ว
พูดไม่ได้
รุ่นหนูสองปีเอง
บอก
แม่สิบสี่ปี
มีบุคคลปริศนามา นะ
เออ
เอาแล้วเพื่อนไม่ถ่ายอ่ะหนูไม่ถ่ายเหรอลูกกระถ่ายดิแม่ไม่ต้อง
ถ่ายไหมลูกถ่ายมา
ไว้แม่ลูก
อาย
ถ่ายเลย
เขาเอาเขาแถวท้ายลูกท้ายท้ายท้าย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดยังไปกลางนะคะ
แผ่นแปะซิวได้ได้หนูมีเรื่องสิบอก
แพแปดสิวค่ะ
ตอนนี้โรงเรียนหนูกระติดติดบักหลาย
มันคืออะไรอะ
มันบ่มันคือแผ่นแปะสิว แต่ว่าหนูอะบ่มีสิวเด้แต่ว่าหนูแปะซื่อๆมันน่ารัก
เออ หนูเปเล่น
เออแฟน
แล้ว
โอเค
เล่น
ก็ทักแปะสองข้าง
เออ
เออเป๊ะละก็แก้มอ้วนๆนะเจ๊
ยางเลาะหันเลาะหนีโรงเรียนนะ
อุ๊ย
แก้มอ้วนๆใช่ไหม
คะ
เขาเห็นนะรูปนะเขาเห็นนะ
ซาลาเปาซาลาเปา เอาถ่ายรูปแม่หนูลูกเอาถ่ายเร็วๆยืนเลยเอาใส่กล้องหนูอยู่ไส
เออเออ ถ่ายรูปถ่ายถ่ายซ้ำเอื่อยเพิ่นบ่ทันไปแต่งหน้า
มือมือสั่นมานะ
อาคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับกับพี่น้องค่ะฝากกดติดตามช่องจันดิวลำเพลิน Official นะคะ แล้วก็ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
มาใครแตก
เอ้ย เป็นตาฮัก มีแต่ผู้ตาฮักมาถ่ายรูป FC มือใหม่เด้เนี่ย อั่นถ่ายรูปก็บ่ทันเป็น
อยากปิดเทอมบอก
เพิ่นบ่กล้ารบกวนเอื้อย
เอาคือที่ดีแท้เรียนอย่างไว้ผมยาว
เออกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าด
โรงเรียนเอกชนเหรอโอ้โรงเรียนนี้ดีมากโรงเรียนอะไรลูก
โอ้แม่นหยังนี่เขาสัมภาษณ์อิหยังกันน้อเอาฟังเบิ่งก่อน
โรงเรียน ศึกษาค่ะ
โรงเรียนเอกชนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอยู่
โรงเรียนอะไรนะคะ
นาฏศึกษา
อะก็ดีแท้ไว้ผมยาวได้
โรงเรียน
เออ อุบลพี่น้องโรงเรียน
โรงเรียนอุบลบ่
เสรีเสรีทรงผม
เอาคือเสรีแท้ LGBTQ ชอบนะแบบนี้เนาะ
แมน ใช่
ทันยุคทันสมัยเด้นี่
ป้าเสียมาโรงเรียนดีๆแฮงพี่น้องเปิดกว้างค่ะ
เออ เปิดกว้างทันสมัยค่ะ
ไปอยู่กับเอฟซีโตยงปะเนี่ย
กอดน้องเนี่ยเป็นตาฮักไหม
เด็กชายดิฉัน
เอ้ย เอ็นดูเอ็นดู
อันนี้กัดใช่ไหมพี่ชื่อพี่ชื่อเกิร์ด
โอเค พี่ชื่อ
พี่สิเกิด
อีหลีกุยอีหลีนางบ่อาบนั่น
พี่ชื่อกุยพี่ชื่อกุย
หนู หนูเป็น FC หนูรู้บ่ว่าพี่เขาบ่อาบน้ำนี่
ว่า
หนูรู้บ่เขาบ่มักอาบน้ำเดะ
พี่เขาไม่ชอบอาบน้ำตอนลงเวทีแล้วอ่ะ
พี่ต้องอาบ มันเป็นสกปรก
นั่น
เออ บาดเดี๋ยว
อายบ่อายเล็กหน่อยบ่
ไม่เอาแล้วไม่หายแล้ว
อายบ่อายเขาบ่เนี่ย
ไม่แต่วันนี้
หยอกกันซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งให้เป็นความบันเทิงเด้อพี่น้อง
ชีวิตน่าสงสาร อยู่กับตากับยาย
อาบตอนมากมันบ่ อื
แต่หาคิดบวกเป็นตาแพงอยู่กับแม่
ม อีหลาเป็นคนถามมานี่ไป
ที่เหลือกับพ่อไม่ต้องเว้าดอกไม่ต้องเว้า
ไม่แดกเป็นคนถามมาอยู่น้ำแม่จอน
น่ารัก แบบ
แต่เขาเรียนอยู
ลูกสาวหลา
เป็นตา
่
แม่จอน
แบบว่า
ให้เขาเรียนหนังสือ
เออเขา
เป็นตามี
อ๋อ
เรียนหนังสือ
ความ
เรียน
อยู่
ก่อน
เป็นผู้ใหญ่ไหมแม่
อยู่ใช่ไหม
เขาเรียนอยู่ค่ะ ทรงผมเขาไว้ได้ว่าเป็นโรงเรียนเสรี
มีทัศนคตินะคน
เป็นตาแบบอยู่ในเมืองเดชเนาะ
ดีจังเลยอะ เป็นดีค่ะ
แมนแมน
แบบว่าต้องอาศัยตัวเอง
แมน
ต้องแบบเป็น
เพลงแล้วสู้
ยืนด้วยขาของตัวเองไหม
ไปพี่น้องดึกแล้วค่ะ ไปที่ขอตัวไปแต่งหน้าก็พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ๆหนูยืนด้วยรองเท้านะ
ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
ประชุมอย่างค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกไปไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เอาหนูก็เป็นยูทูบเบอร์นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้ยูทูบเบอร์พรุ่งนี้
อ๋อ ยูทูบเบอร์พรุ่งนี้ ประชุมยูทูบเบอร์พรุ่งนี้
อันนี้เขาประชุมคอนวอยหรือเปล่า
มื้อนี้ประชุมคน อั่น คนขับรถว่าซั้น
ยา
มันจะอ่อนเด็กหน่อยเด้พี่น้อง
ทั้งแดงนี่มีสาวกิน
ไม่เอามาสิบสาม
ก็คือ
แม่นหยัง
ตอนนี้ลดความอ้วน
เออลดความอ้วน
เหรอ
ไม่หนูจะบอกให้ฟัง
เหรอ
อ่าเล่าให้ฟัง
สิบสี่ปีอุ้ย
อะพี่ริวพี่ริว
โอ้ๆ
เหมือนน้อง
เอาหนูสิเล่าให้ฟังเอาฟัง
เราทุกคนนะมีพิซซ่าให้
จอนเบลก็ดีเด้อ
หนูสิเล่าให้ฟัง หนูสิเล่าให้ฟังหนูฟังหนูแหน่
จอนนาเด็กก็ดีเด้อค่ะ
พี่แบงค์จะไปกรุงเทพเนาะค่ะ
อีหลีอย่าเปิดเลยเปิดอยู่นานน้อยๆ แอบเบลจะหักแฮง
พี่แบงค์จะลงกรุงเทพมื้อมื้อคืนนี่มื้อ
ขวัญใจไทยบ้าน
อืม
แลงนี่
เกิดใจผู้บ่าวไทยบ้าน
แล้วพี่แบงค์ก็แต่งหนูมาว่า
ว่า
ไปเล่นเพื่อน
พี่กลับมา พี่ไปห้าวันกลับมาต้องลดห้ากิโล
ป๊าด
แต่ว่าหนูคิดแล้วว่าหนูจะกินเขาวก็อีหยัง
เฮ็ดจั่งใด สิได้กิน
อันนี้แบบบ่อันนี้จริงจังค่ะสาระ
ไม่
ไม่ ๆต้องลด
การลดข้าวไม่ได้ทำให้น้ำหนักหนูลดลง
ไม่ลดโปรตีนไปก่อนก็ได้ ลดข้าวแล้วกินอย่างอื่นบ่ต้องกินข้าว
อืม
เพราะข้าวมันโปรตีนหลาย
ลดแป้ง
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 แม่นข้าวก็คือแป้ง
อะไรให้หนูกินอหย่างค่ะ
ลดทุเรียน ไม่ต้องกินอะไรเลย
แม่ทุเรียนไม่ได้กิน ไม่
แล้วก็
โอ้เขาไปแต่งหน้าก่อน
โอ้ยพอ
เออ
เดี๋ยวช่วงจะลงที่มาหาใหม่
โอ้ยพ่อ
เออ
แป้งว่าต้องห้าว่าที่โบกเอาเป็นบ่
บ่ทาแป้งว่าติ พ่ออาทิตย์ว่า นั่นล่ะลดแป้งสิได้ผอมว่าซั้น
จริง แต่อันนี้คือเรื่องจริงต้องลดแป้ง ลดแป้ง
กินสลัดกินผัก
ลดไขมัน
ผัก อั่น สลัดนี่ก็ตัวดีเดะ
โอ้ย เฮ็ดได้ฮอดสิบเทื่อบ่
ตอนนี้ปะค่ะ
น้ำสลัดก็อ้วนเดะ
ตอนนี้หนูสี่สิบเอ็ด ถ้าหนูลดหาโลหนูก็เหลือสามสิบหกเองเด้แค่นี้อย่างได้ค่ะจะบ่อันง่อยเห็นบ่
อุ๊ย
เธอต้องออกกำลังกายไง เธอน่ะไปลดพุงก่อน
ไม่มีหนูไม่มี
ว้าย
โอ๊ย บ่ให้ถ่ายคลิปเดะ
บ่หนูบ่มี โอ้ขอโทษขออภัยจ้ะ
อันตรายอย่าทำแบบนี้นะ สัญญากัน
อืม
ทำไม
โอ้ มันอั้นฉี่ บ่มีเวลาไปฉี่
บ่แล้วแบบก็อึกแบบคือแบบปกติเนาะค่ะก็อึกนางรำมันก็สิหัก
อืม ใช่ แต่ว่าพยายามเลย เธอต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน เธอต้องเจียดเวลาไปเข้าห้องน้ำก่อน
วันนี้หนูต้องแต่งหน้าเองค่ะไหน
อุ๊ย ถ้าฮักแพงออกกำลังกายได้นะ เข้าฟิตเนสได้อะ จัดเวลาแบบแต่ละมื้อให้มันนอนน้อยลงนิดหนึ่ง
แต่ว่าน้ำ
หนูจะบอกว่ามื้อนี้หนูนอนสามชั่วโมง
แล้วออกกำลังกาย โอ้โฮ
นอนบ่ายบ่ายครึ่งค่ะ
นอนน้อยมาก
นอนบ่ายครึ่งเกือบบ่ายสอง
แหงแหงนอนหน่อยน้ำหนักแหงสิลดตัวหน่อยเธอต้องนอนให้เพียงพอ
อุ๊ย หนูมาพร้อมครบเครื่องแล้วนะ เหลืออีกแค่ออกกำลังกายหุ่นหนูสิ
ลดแก้มก่อน
เป๊ะมาก เออ อีหลี ครบเครื่องแล้วเวลาแต่งตัวขึ้นสวยแล้ว
ไม่แต่ว่า เมื่อวาน
ถ้าตอนที่ได้กินทุเรียนแบบหนูหิวปะค่ะ
ไม่ต้องกินทุเรียนค่ะ
ไสคือว่าสิลดน้ำหนักอยู่เมื่อกี้นี่
ไม่ต้องกินทุเรียนค่ะ งดเลย แต่ว่าเมื่อวานอะแต่งอะ
เอาถือ อันนี้ปิด สิปิดคลิปอันนี้ เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง
เมื่อวานแต่งชุดอันนั้นโคตรสวยเลย
ฝากช่องครัวลำเพลิน
สีม่วงไง
แม่สุภาพ ฝากกดไลก์ กดแชร์
สีม่วง
กดติดตาม
ใช่
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
ก็เมื่อวาน
สวัสดีค่ะ